สำหรับในวันนี้ครับเราอยู่กับอีกหนึ่ง smartphone ตัวคุ้มล่าสุดเนาะ poco ก็เพิ่งได้เปิดตัว smartphone ราคาประหยัดอีกหนึ่งรุ่นในตระกูล M Series ไป วันนี้ก็อยู่ที่มือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า poco M5 นั่นเอง ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคเนี่ยโอ้โหโหดแล้วก็เลิศจริงๆนะท่านผู้ชม CPU ที่ให้มามาพร้อมกับ CPU ตัวที่น่าสนใจมากๆ MediaTek Helio G99 มีแบตมาให้ 5,000 ได้กล้องหลังจัดเต็ม หน้าจอใหญ่ ดีไซน์สวย เดี๋ยวนี้จะมารีวิวให้ชมก็แล้วกันสำหรับรุ่นนี้ครับ แน่นอนเปิดราคาในบ้านเราเรียบร้อยนะฮะอย่างเป็นทางการ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 5,999 บาทนะครับ แล้วก็ณตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 7 จนถึงวันที่ 9 กันยา จากราคาปกติ 5,999 บาท เหลือเพียงแค่ 5,499 บาท พร้อมกับของแถมเป็นหูฟัง in-ear มาให้ด้วยนะครับ จะวางจำหน่ายเพียงแค่ช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ ก็คือช่องทาง Shopee เท่านั้น แล้วก็เรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงกันครับ ขออนุญาตพาทุกคนมาแกะกล่องดูอุปกรณ์ด้านในของเจ้า poco M5 กันก่อนก็แล้วกันนะครับในรุ่นนี้ถ้าพูดถึงหน้าตาแพ็กเกจกล่องก็ยังคงมาพร้อมกับรูปทรงหรือว่าเฉดสีเหมือนเดิมตามแบบสไตล์ของ poco คือสีเหลืองตัดกับสีดำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีชื่อรุ่นสลักเอาไว้ ตรงนี้มีโลโก้ poco ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างๆ ข้างบนตรงนี้นะครับเขาก็จะมีบอกสเปคต่างๆนะครับ รุ่นนี้ผมได้มาคือรุ่น RAM 6 ROM 128 นะครับ แล้วก็สีที่ได้มาก็คือสี green นั่นเอง ตัวนี้จะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับได้แก่สี Black Yellow แล้วก็ green นะครับ เอาชื่อสีแบบง่ายๆก็แล้วกันนะครับ มีดำเหลืองแล้วก็เขียว เปิดออกมาข้างในครับ สิ่งที่เราจะเจอก็เจอกล่องเล็กๆ อีกหนึ่งกล่องเหมือนเดิมนะครับ ด้านในก็จะมีเข็มจิ้มซิมมาให้ รุ่นนี้ ค่อนข้างแจ่มนะครับ มีเคสแถมมาให้ในกล่องเลยนะครับ แล้วก็จะมีสมุดคู่มือมาให้ทั้งหมด 3 เล่มนะ เคสได้มาเป็นเคสใสนะครับ เคสงานบอกเลยว่าเลิศแล้วก็งานดีมากๆ เคสได้มาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงเลนส์กล้องตรงนี้ก็มีการปิดคุมมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้มีการเว้นแต่อย่างใด ตรงนี้ค่อนข้างดี เพราะว่าเท่าที่ผมได้ลองใช้งานเนี่ย แถวๆเลนส์กล้องตรงนี้มันมาพร้อมกับ body ที่คล้ายๆกับกระจกอะมันขัดเงาอะเวลาที่เราจับมือไปโดนมันอาจจะติดรอยนิ้วมือง่ายนิดหนึ่งตรงนี้ผมค่อนข้างที่จะไม่ชอบ อุปกรณ์ต่างๆที่แถมมาด้านในก็จะมีเป็นสายชาร์จแถมมาให้นะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นแบบ Type C เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นชาร์จไว ตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมดูตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะแถมมาให้เป็น 22.5 วัตต์นะครับ ตัวเครื่องรองรับ 18 วัตต์ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลย ปลั๊กให้มาก็จะเป็นปลั๊กหัวกลมๆแบบนี้นะ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่มีมาให้ในรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าให้มาครบจบเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม หน้าจอติดฟิล์มใส่มาให้เรียบร้อยนะฮะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อมาครับเรื่องของหน้าตาดีไซน์ของ poco M5 ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเราพูดถึงดีไซน์ของ smartphone ค่ายนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ มาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง poco M5 รุ่นนี้แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปนะครับจะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 3 สี สีที่ผมได้มาคือสีเขียวนะครับหน้าตาดีไซน์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าค่อนข้างทำออกมาได้สวยนะครับเพราะผมเป็นคนที่ไม่ชอบ smartphone ที่มาพร้อมกับฝาหลังที่เป็นกระจกสักเท่าไหร่เวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะติดรอยนิ้วมือค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าตัวนี้ฝาหลังที่มานะครับเขาก็จะมีการเล่น texture นะครับให้พื้นผิวคล้ายๆกับหนังสวยมากๆนะครับแล้วก็ feeling การจับเนี่ยมันรู้สึกว่ามันนิ่มมือแล้วมัน soft มือดีนะครับแต่จริงๆตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่หนังแล้วก็บริเวณฝาหลังตรงนี้ก็จะมีตำแหน่งของเลนส์กล้องนะครับเขาจะมีการออกแบบฝาหลังมาทั้งหมด2 layer นะครับตรงเลนส์กล้องตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับพื้นผิวที่เป็นแบบขัดเงาคล้ายๆกับกระจกตัวนี้ค่อนข้างที่จะติดลายมือง่ายพอสมควรกล้องที่มาก็จะมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ทั้งหมด3เลนส์นะครับกล้องหลัก50ล้านมีเลนส์ macro มาให้2ล้านแล้วก็มีเลนส์ depth มาให้2ล้านนะครับตรงนี้มีไฟแฟลชแล้วก็มีโลโก้ poco สลักเอาไว้นะครับน้ำหนักตัวนี้ได้มานะครับก็จะมาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่201กรัมนะครับตัวเครื่องหยิบจับใช้งานเท่าที่ได้ลองใช้ก็ไม่รู้สึกว่ามันหนักมากขนาดก็ถือว่ากำลังดี ส่วนพอร์ตการใช้งานต่างๆรุ่นนี้ที่มาด้านบนก็จะมีรูแจ็ค 3.5 มาให้นะครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งของ IR Blaster มาให้ด้วย เจ๋งมากๆ แต่แอบเสียดายตรงที่ไม่มีไมค์ตัดเสียงมาให้ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถใช้งานเป็นรีโมทคอนโทรลของMiได้เลย ด้านขวานะครับ ตรงนี้มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม power ครับ ตรงปุ่ม power เพื่อนๆสามารถสแกนนิ้วมือได้ด้วยนะครับ การปลดล็อกลายนิ้วมือรุ่นนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะปลดล็อกได้รวดเร็วว่องไวมากๆนะครับเดี๋ยวจะลองปลดล็อกให้ดูนะครับ ก็ถือว่าตาม rate ราคานะ จัดว่าไม่ได้แย่ไม่ได้ช้าไปแล้วก็ไม่ได้เร็วไปนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ใครที่ไม่อยากปลดล็อกด้วยมือก็มาพร้อมกับตัวสแกนใบหน้ามาให้ด้วยนะครับ สามารถปลดล็อกด้วยใบหน้าได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการปลดล็อกใบหน้าก็ถือว่าค่อนข้างแม่นยำนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ ผมใส่แว่นผมถอดหัวก็สามารถปลดล็อกได้แบบสบายๆ ณ จุดนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ก็ถือว่าทาง poco ก็ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ต่อมาทางด้านซ้ายมือนะครับ ตอนนี้ก็จะมาพร้อมกับสล็อตใส่ซิมนะครับรุ่นนี้รองรับการใช้งาน 2 ซิมเพิ่ม Memory Card ได้นะครับ รับการใช้งาน 4G ทั้ง 2 ซิมนะครับ พอร์ตการใช้งานด้านล่างนะครับ ก็จะมีพอร์ตชาร์จแบบ Type C มาให้รองรับชาร์จไว 18 วัตต์ มีไมโครโฟนมาให้ 1 ตัว มีตำแหน่งลำโพง แล้วก็ตัวนี้ลำโพงจะมีมาให้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น เฟรมเครื่องตัวนี้มาพร้อมกับเฟรมเครื่องแบบด้านๆนะครับ วัสดุเป็นพลาสติกแน่นอน 100%ส่วนหน้าจอตอนนี้หน้าจอที่ให้มาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.58 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับ Panel IPS LCD ได้ refresh rate จอ 90Hz แล้วก็มีค่า Touch Sampling Rate มาให้ 240Hz ด้วยนะครับสำหรับสายเกมตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องการเล่นเกมแน่นอน touch ตื้นปึ๊ดปาดแน่นอนกับใน range ราคานี้นะครับรุ่นนี้หน้าจอเรื่องความสว่างนะครับมีความสว่างมาให้สูงอยู่ที่ 500 nit ด้วยนะครับสามารถเอาไปสู้แสงแดดได้สบายๆส่วนด้านหน้าของหน้าจอก็จะมีตำแหน่งของกล้องหน้ามาให้นะครับความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านนะครับขอบจอตัวนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้บางมากแล้วก็ไม่ได้หนามากจนน่าเกลียดขอบดำๆก็ถือว่ามีการออกแบบดีไซน์มาได้ค่อนข้างดีกับใน range ราคานี้นะครับถ้าหนากว่านี้อาจจะ ดูรู้สึกขัดตาตรงขอบจอดำๆตรงนี้นะครับโดยรวมเท่าที่ผมลองใช้ผมรู้สึกว่าผมไม่ขัดตานะครับแต่ถ้าหนากว่านี้รู้สึกขัดตาแน่นอนนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันก็บางในระดับหนึ่งกับราคาที่มันให้มานะครับจะให้มันบางกว่านี้ก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่า smartphone ในราคานี้ 6-7 พันขึ้นไปบางค่ายเนี่ยขอบจอยังให้มาแบบหนาเตอะเลยรุ่นนี้นะครับการใช้งานการทัชสกรีนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะติดนิ้วมากๆนะครับใช้งานทั่วไปพิมพ์แป้นพิมพ์เล่นเกมสบายๆสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับมอเตอร์ที่มาก็ถือว่าสั่นแล้วก็ตอบสนองมือได้ค่อนข้างดีนะครับไม่รู้สึกว่ามัน delay YouTube นะครับการรับชมคอนเทนต์ตัวนี้นะครับจะรองรับการแสดงผลสูงสุดอยู่ที่ระดับ 2K นะครับโอเคเลยนะหน้าจอให้มา Full HD จริงๆมันก็แสดงผลได้แค่ Full HD นี่แหละนะครับแต่ว่าเราสามารถเปิดเป็นความละเอียด 2K ได้นะครับสีสันก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมตามแบบสไตล์ของ smartphone ที่มาพร้อมกับหน้าจอ IPS นะครับใน range ราคานี้ เรื่องของหน้าจอผมคิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหานะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆนะครับซึ่งผมก็ไม่ติดเลยนะครับเรื่องของหน้าจอโดยเฉพาะการดูคอนเทนต์นะครับส่วนลำโพงก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมาพร้อมกับลำโพงตัวเดียว ตอนนี้มิติเสียงอาจจะยังไม่ได้แบบจัดจ้านหรือว่าชัดเจนรู้สึกไพเราะเสนาะหูสักเท่าไหร่แต่ก็จัดว่าไม่ได้แย่นะครับเพราะว่าทาง Poco ให้ลำโพงตัวนี้มาค่อนข้างดังนะครับเราไปดูคอนเทนต์เนี่ยเสียงดังสะใจแน่นอนนะครับแต่ว่ามิติเสียงอาจจะสู้พวกสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับลำโพงคู่ไม่ได้แล้วก็สำหรับ Netflix นะครับตัวนี้ที่ให้มาก็มาพร้อมกับความละเอียดแบบ Full HD ด้วยนะครับได้เป็นแบบ L1 เลยนะฮะถือว่า ให้มาแบบคุ้มแบบจัดๆเลยนะฮะกับใน range ราคานี้นะครับทุกคนลองคิดดูว่าจะมี smartphone สักกี่รุ่นใน range ราคา 5,000 ที่ได้ Netflix เป็นแบบ L1 นะครับซึ่ง Poco กล้าให้มานะครับตัวนี้รองรับมาตรฐานระดับ L1 เพื่อนๆสามารถดู Netflix แบบ Full HD ได้เลยนะฮะสายคอนเทนต์มีงบราคาประมาณนี้ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนต่อมาครับเรามาพูดถึงสเปคและการใช้งานของเจ้า Poco M5 รุ่นนี้กันดีกว่านะครับแน่นอนครับถ้าเราพูดถึงสเปคครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น smartphone อีกหนึ่งรุ่นที่มาพร้อมกับสเปคที่น่าสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของชิปเซ็ตที่ให้มาครับรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio G99 ครับใครที่เป็นสายเกมตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็รุ่นนี้นะครับเรื่องของการเล่นเกมมาพร้อมกับเกมเทอร์โบเวอร์ชัน 5.0 มาให้ด้วยนะครับรุ่นนี้แรมที่มาครับจัดหนักเลยครับมีแรมมาให้6 กิกเป็นแบบ LPDDR4 นะครับความจำ UFS 2.2 128 โอ้โหสเปคเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆแบต 5,000 รองรับชาร์จไว 18 วัตต์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการจับสัญญาณ Wi-Fi หรือว่าเครือข่ายต่างๆในรุ่นนี้ก็รองรับ Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi 5G ด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดอย่างบลูทูธเวอร์ชัน 5.3 ด้วยนะครับรุ่นนี้มี NFC มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเจ๋งมากๆกับ smartphone ใน range ราคานี้นะครับ ถ้าใครที่มีพวกอุปกรณ์ gadget ที่จะต้องเชื่อมต่อหรือว่าใช้งาน NFC เนี่ย ตอนนี้สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้แบบสบายๆ เพราะผมลองแล้วนะครับ ผมมีหูฟังของ Sony อยู่เอามาลองแตะใช้งานก็สามารถใช้งานได้แบบสบายๆ ซึ่งเจ๋งมากๆ ส่วนในเรื่องของผลคะแนนต่างๆ ในรุ่นนี้นะครับที่เขาให้มา AnTuTu Benchmark นะครับ ตัวนี้ผม test ได้อยู่ที่ 365,052 คะแนน แล้วก็มีคะแนน GPU อยู่ที่ 83,086 คะแนนครับ คะแนนบอกเลยว่าค่อนข้างแรงนะครับ เซนเซอร์ต่างๆที่มาในรุ่นนี้นะครับ ก็ให้มาแบบค่อนข้างครบครัน แล้วก็เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆ มี gyroscope มาให้นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดแสงมาให้ด้วยนะครับ เวลาที่เพื่อนๆถือแนบหูอะไรเงี้ยนะครับ มันก็สามารถที่จะปิดหน้าจอให้อัตโนมัติได้นะครับ ส่วนเรื่องของการ touch ครับ รุ่นนี้เท่าที่ผมลอง touch จะรองรับการ touch screen ทั้งหมด 10 จุด หรือว่า 10 นิ้วพร้อมกันด้วยนะครับผมก็ถือว่าเรื่องของการ touch ก็ใช้ได้เลยนะ จากที่ลองทดสอบผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ touch ไม่มีอาการค้างหรือว่าอาการเพี้ยนให้เห็นแต่อย่างใดเลยนะครับ ซึ่งในราคานี้ต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าคุ้มมากๆนะคุ้มจริงๆนะครับ ส่วนการใช้งานต่างๆของรุ่นนี้นะครับ ปัดลงมานะครับผมเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ก่อนก็แล้วกันนะครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน12 นะครับ แล้วก็ครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน13 ตัวเครื่อง 128 กิกนะครับ จะเหลือใช้อยู่ราวๆประมาณ 73 กิกนะครับ น่าจะเยอะกว่านี้นะ เพราะว่าผมมีโหลดพวกแอปนู่นแอปนี่ไปด้วยนะครับ ตีสักประมาณ 80-90 กิกประมาณนี้ก็แล้วกัน ไม่พอก็เพิ่ม Memory Card ได้นะครับ ส่วนการตั้งค่าหน้าจอรุ่นนี้นะครับผมก็สามารถตั้งค่าใช้งานเป็นแบบ Dark Mode ได้นะครับ แล้วก็สามารถมาปรับ Refresh Rate จอเป็น 90 Hz ได้นะครับ ไม่อยากใช้ 90 Hz ก็ปรับเป็น 60 Hz ก็ได้ แต่ว่าแนะนำใช้เป็น 90 Hz ดีกว่าจะได้ลื่นแล้วก็ smooth เนียนตานะครับฟอนต์ต่างๆ ขนาดตัวหนังสือก็สามารถเข้ามาปรับได้นะครับสำหรับใครที่ดูไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้กลัวตัวหนังสือไม่ใหญ่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้ตัวหนังสือสามารถปรับได้แบบใหญ่ๆ จัดหนักจัดเต็มแบบนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของแอปนะครับพามาดูสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้การโคลนแอปนะครับก็ตามแบบสไตล์ของมือถือของ poco เนาะเพื่อนๆสามารถที่จะโคลนแอปต่างๆ ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเกม พวก Facebook Messenger หรือว่าแอปอะไรก็แล้วแต่สามารถโคลนได้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ เรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ ใครที่อยากจะหา smartphone ที่เอาไว้เปิดร้านขาย Shopee 2 แอป หรือว่า 2 ร้านพร้อมกันนะครับ ก็สามารถมาโคลนได้นะครับ หรือว่าจะเล่น TikTok อะไรเงี้ยนะครับ อยากจะแบบเปิดแอปขายใน TikTok 2 แอปพร้อมกันในเครื่องเดียวก็สามารถที่จะทำได้เลย ต่อมานะครับ การอัดหน้าจอนะครับ รุ่นนี้สำหรับใครที่เป็นสายเกมนะครับ จะสามารถอัดหน้าจอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full HD แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 30 เฟรมเท่านั้น ส่วนการใช้งานต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างแอป TikTok นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบสบายๆนะครับเลื่อนวิดีโอได้แบบ smooth เลยนะครับ ไม่มีอาการกระตุกแต่อย่างใดให้เห็นเลยนะครับ ตัวนี้ใครที่ดูเอาไว้ใช้งานถ้าไม่เล่นเกมก็สามารถเอาไป ใช้งานได้แบบสบายๆนะครับหรือว่าถ้าเน้นเล่นเกมก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับไปจัดได้เลยนะครับตัวนี้สเปคให้มาก็ถือว่าค่อนข้างแรงมากๆเมื่อเทียบกับ smartphone ในราคานี้ของหลายๆค่ายนะครับรับประกันความแรงใช้งานทั่วไปลื่นๆแน่นอนเพราะว่าเท่าที่ผมลองใช้มาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอาการค้างอาการหน่วงเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะครับแล้วก็ใครที่แบบเป็นสาย TikTok ตัวเนี้ย ไม่ควรพลาดนะครับเปิดแอปขึ้นมาก็รวดเร็วว่องไวแบบนี้เลยนะครับแล้วดูมันแล้วดูความ smooth ของมันเห็นไหมฮะ คือต้องบอกว่ามัน smooth มากๆแล้วก็ลื่นไหลมากๆนะครับคือเพื่อนๆจะเปิดแอปอะไรก็แล้วแต่เปิดหลายๆแอปพร้อมกันสลับนู่นนี่นั่นเนี่ยคือตัวเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนกับในราคานี้เรื่องของสเปคที่มาก็ถือว่าให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะฮะสำหรับเจ้า poco M5 ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าใครที่เน้นสเปคใครที่เน้นเล่นเกมตัวนี้หางบราคาประมาณ 6,000 ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนตอนนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมขอทิ้งไว้สักเรื่องหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าหลายๆคนจะได้ใช้หรือเปล่านะแต่ว่าเท่าที่ผมลองใช้งานเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับเหมือนจะไม่สามารถแบ่งหน้าจอใช้งานพร้อมกันได้เท่าที่ผมลองคือไม่สามารถกดแบ่งหน้าจอได้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมเคยใช้งานมาเนี่ยในหลายรุ่นของ poco เนี่ยจริงๆแล้วมันจะแบ่งหน้าจอได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับซึ่งตัวนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยมันไม่สามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยนะเพราะว่าผมไม่เห็นจริงๆเพราะผมก็รีวิว poco มาหลายๆรุ่นนะฮะจริงๆปกติ poco เนี่ยมันจะมีให้เราแบบกดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีมุมขวาที่แบบกดแบบจะแบ่งหน้าจออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ไม่เห็นตรงนี้ก็อาจจะต้องแจ้งไว้สักนิดหนึ่งนะครับใครที่ซื้อไปแล้วก็มีวิธีการเปิดตั้งค่าอะไรเงี้ยก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมทีด้านล่างต่อมาเรื่องของการเล่นเกมกันต่อดีกว่าแน่นอนก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับตัวนี้หลักๆแล้วนะครับเขาจะมาพร้อมกับชิปเซตที่เหมาะกับสายเกมมากๆ Helio G99 แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับเกม Turbo เวอร์ชัน5เรื่องการเล่นเกมตัวนี้บอกเลยว่าสบาย แบบสบายสบายเลยนะครับเท่าที่ผมลองนะไม่ว่าจะเป็นเกม ROV PUBG หรือว่า Genshin Impact ตอนนี้เท่าที่ลองสามารถเล่นได้แบบสบายๆนะครับยกตัวอย่างเกม ROV นะครับตอนนี้สามารถเปิดภาพกราฟิกสูงเปิด 60 เฟรมได้เท่าที่ลอง frame rate เฉลี่ยนะครับจะอยู่ราวๆประมาณ 57 จนถึง 60 เฟรมประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นการ all skill หรือว่าการเดินปกติต่อให้มีการแบบมาตุ้มมาโฮมที่เนินบ้านเฮาอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่มีอาการ frame rate แกว่งให้เห็นแต่อย่างใด ส่วนเกม PUBG ตัวนี้นะครับการปรับภาพกราฟิกเนี่ยจะเปิดภาพกราฟิกได้สูงสุดอยู่ในระดับ HD นะครับแล้วก็เปิด frame rate ระดับสูงได้นะครับส่วนการปรับภาพกราฟิกสมดุลหรือว่าระดับดีเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถเปิด frame rate แบบ Ultra ได้นะครับซึ่งก็ถือว่าคุ้มมากๆนะกับมือถือในราคานี้นะครับใครที่เป็นสาย PUBG แล้วก็ดูรุ่นนี้เอาไว้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปเล่นได้แบบสบายๆ 40 เฟรมเลยนะครับแล้วก็เท่าที่ผมลองก็ถือว่าค่อนข้างที่จะลื่นไหล มากๆนะครับ ไม่มีอาการกระตุกให้เห็นเลยนะครับ เวลาที่ทัชยิงการใช้งาน gyroscope ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ gyroscope ก็ค่อนข้างไวนะครับ ตัวนี้ใครที่เล่นเกม PUBG เนี่ยบอกเลยว่าไปจัดได้เลยนะครับ ถูกใจแน่นอน แล้วก็ส่วนเกม Genshin Impact นะครับ เท่าที่ผมลองทดสอบนะครับ ผมปรับภาพกราฟิกต่ำสุดแล้วก็เปิด 60 เฟรมนะครับ ตัวนี้เล่นได้แบบสบายๆ เล่นได้แบบลื่นๆเลยนะฮะ คุ้มมากๆ เท่าที่ลองเดินๆไปตีมอนนะครับ อัดหน้าจอไปด้วยเกม Genshin ตัวนี้ สเปคให้มาไหวนะครับ เปิดภาพกราฟิกต่ำสุดแล้วก็เปิดเป็น 60 เฟรมนะครับ แต่ถ้าเปิดเป็นระดับกลางขึ้นมาหน่อยเนี่ย ตัวนี้สเปคก็อาจจะไม่ได้ไหวขนาดนั้นนะครับ ถ้าแนะนำก็ปรับเป็นสักระดับต่ำสุดแล้วก็เปิด 60 เฟรมเล่นลื่นๆแน่นอน แล้วก็ส่วนเกมอื่นๆนะครับ อย่างพวก Call of Duty อย่างพวก Free Fire ตัวนี้เท่าที่ลองก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆ เรื่องการเล่นเกมตัวนี้นะครับ ผมให้ 9.8 ก็แล้วกันนะครับ ความลื่น ถ้าพูดถึงความลื่นนะ ผมให้เต็ม 10 เลยกับในราคานี้นะครับ แต่ที่หักที่ไม่ให้เต็ม 10 ก็คือตัวนี้มันมาพร้อมกับลำโพงตัวเดียว เวลาที่เราเล่นเกมพวกเกมแบบ PUBG หรือว่าเกม Free Fire เนี่ย การฟังเสียงเท้าหรือว่าการฟังเสียงศัตรูเนี่ย ถ้าเราอยู่ข้างนอกที่ไม่ได้เป็นแบบห้องเงียบๆเนี่ยค่อนข้างฟังยากนิดหนึ่ง อันนี้ก็ขอหักไว้สักนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครที่ซื้อไปเล่นเกมแบบปล่อยบอทเล่นเกม Genshin เล่นเกม ROX คุณไปจัดได้เลย เล่นลื่นทุกเกมแน่นอน แล้วก็ในส่วนของความร้อนเท่าที่ผมได้ลองใช้งานตัวนี้ถามว่าร้อนไหมก็ต้องบอกเลยว่าไม่ร้อนเลยนะครับควบคุมความร้อนได้ค่อนข้างดี อุณหภูมิสูงสุดเท่าที่ผมวัดได้กับการทดสอบในห้องอุณหภูมิประมาณ 24 องศานะครับ จะอยู่ที่ 44 องศาประมาณนี้นะครับ จากที่ผมวัดได้ ต้องย้ำว่าการทดสอบตัวนี้คืออยู่ในห้องแอร์นะครับ แต่เท่าที่ผมลองทดสอบตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ร้อนมากนะครับ เอาไปเล่นเกมได้แบบสบายๆ อยู่ในราวๆประมาณ 44 องศา ผมมองว่าไม่ร้อนมาก เบสอยู่ประมาณ 44 องศาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีของมันคือ frame rate ไม่ตกด้วยนะครับ เวลาที่เราเล่นแบบ 44 องศา แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ถามว่าแบตอึดไหม ถ้าเพื่อนๆใช้งานทั่วไปอย่าง Facebook Line TikTok ไม่เล่นเกมตัวนี้นะครับ 1 วันเหลือๆ ตัวเนี้ยบอกเลยว่า 1 วันเหลือๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมลองทดสอบประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็เปิด Genshin Impact เป็นแบบภาพกราฟิกต่ำสุด เปิด 60 เฟรมตัวนี้ แบตจะกินอยู่ราวๆประมาณ 13-14% กับการเล่นเกม 1 ชั่วโมง ส่วนการชาร์จตัวนี้ให้มาชาร์จแอบจะช้าไปหน่อยเนาะ ให้ชาร์จไวมาแบบ 18 วัตต์นะครับ ถ้าให้มาสักประมาณ 33 วัตต์เนี่ย ผมว่าน่าจะแจ่มกว่านี้นะครับ การชาร์จตัวนี้ ถ้าจะลองชาร์จตั้งแต่ 0% จนถึง 100 นะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ 2 ชั่วโมงกับอีก 40 นาทีประมาณนี้นะครับ อยู่ในเกณฑ์กลางๆมาตรฐานที่แบต 5,000 กับชาร์จไว้ 18 วัตต์ทำได้ เรื่องการเล่นเกม เรื่องการใช้งานแบตเตอรี่ตัวนี้ เอาเป็นว่าไว้ใจได้ก็แล้วกันนะครับ ไปซื้อเลยไปจัดเลย ถูกใจแน่นอนนะครับ เล่นเกมลื่น แบตอึด ใครจะเป็นสายเกม มีงบประมาณนี้ ตัวนี้ไปจัดได้เลยครับ รับประกันเลยว่าเล่นเกมลื่นๆ ทุกเกมแน่นอน ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องสุดท้ายกันดีกว่าครับ ก็คือเรื่องของการถ่ายภาพเนาะ แน่นอนถ้าเราพูดถึงสเปคครับ ตัวนี้ก็ จะมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ทั้งหมด 3 เลนส์นะครับ ได้กล้องหลัก 50 ล้าน มีเลนส์ Depth ไหม2ล้าน แล้วก็มีเลนส์ Macro มาให้ 2 ล้านนะตัวนี้เท่าที่ผมได้ลองทดสอบก็ต้องบอกเลยว่าสมราคานะครับ หรือว่าแอบทำออกมาได้ดีกว่าราคาที่เขาวางจำหน่ายด้วยนะครับตัวนี้การถ่ายภาพต่างๆ ผมลองเอาไปถ่ายแถวสะพานเหล็กนะครับ แล้วก็เปิด auto เนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ white balance ต่างๆ limit ภาพต่างๆ การเก็บแสง การวัดแสงตัวนี้ไว้ใจได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปถ่ายภาพวิว หรือว่าเอาไปถ่ายภาพอาหารนะครับ ถ้าติดอย่างเดียวคือน่าจะเอาเลนส์มุมกว้างมาให้ด้วยนะครับ มันจะถ่ายได้สนุกกว่านี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต้องยอมรับเลยว่า AI ที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาดมากๆ ถ่าย portrait เอาไปถ่ายพวกโมเดลเนี่ยก็ถือว่าเอาไปถ่ายได้แบบสบายๆนะครับ การโฟกัสก็ไม่ได้ช้ามากอยู่ในเกณฑ์กลางๆ กับในราคานี้เท่าที่เขาทำได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมแอบขัดใจนิดนึงก็คือเวลาที่ผมถ่ายภาพ ผมจะถ่ายภาพทีไรนะครับ แล้วเราเปิดกล้องขึ้นมาเนี่ยโหมด HDR เนี่ยมันจะปิดให้เราอัตโนมัตินะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะสามารถปรับได้หรือเปล่า ซึ่งเท่าที่ผมลองเปิดดูเนี่ยตรง setting เนี่ยมันเหมือนกับไม่สามารถที่จะปรับได้นะครับ อาจจะแบบรู้สึกขัดใจเวลาที่เราถ่ายย้อนแสงต้องมาคอยแบบเปิด HDR แล้วก็เรื่องของโหมดการถ่ายภาพรุ่นนี้ที่มาก็ค่อนข้างจัดเต็มนะ มีโหมด Pro มาให้ มีการถ่ายเอกสารมาให้ มีโหมด Portrait มาให้นะครับ โหมด Portrait เราก็สามารถปรับเป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าปรับความเบลอได้ มีโหมดกลางคืนมาให้นะครับ ตอนนี้โหมดกลางคืนเท่าที่ลองบอกเลยว่าจับโบโจทึมๆมากๆนะครับโอ้โหเอาไปถ่ายกลางคืนแบบอย่างโหดเลย แล้วก็โหมดการใช้งานนอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีความละเอียด 50 ล้านนะครับวิดีโอสั้นมีพาโนรามามาให้นะครับมี slow motion แล้วก็มี time-lapse วิดีโอมาให้นะครับโหมดการถ่ายภาพรุ่นนี้ที่ให้มาก็เรียกได้ว่าให้มาแบบจัดเต็มนะ ติดอย่างเดียวก็คือมุมกว้างนะถ้าให้เลนส์มุมกว้างมาด้วยเนี่ยจะจำกว่านี้ แล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้นะครับให้มาจะเป็นแบบ 1080 แบบ 30 เฟรมนะครับอันนี้คือ base สูงสุดของเขานะถ้าที่ลองตัวนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับถ่ายวิดีโอดีนะแต่ว่าตอนที่มันเจอแสงน้อยๆเนี่ยนะครับหรือว่าถ่ายที่แสงน้อยๆเนี่ยโฟกัสอาจจะมีวูบวาบสักนิดหนึ่งให้เห็นนะครับผมลองไปถ่ายตู้โมเดลเนี่ยมันจะมีบางช่วงที่โฟกัสไม่เข้าแต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปถ่ายกลางแจ้งอะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปถ่ายได้แบบสบายๆวิดีโอถ้าถ่ายกลางคืนอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอตัวนี้เท่าที่ผมลองสามารถถ่ายวิดีโอแบบ macro ได้นะครับแล้วก็จะมีการถ่ายวิดีโอแบบภาพยนตร์หลักๆการถ่ายวิดีโอก็จะประมาณนี้ส่วนกล้องหน้า5ล้านที่มาก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสมราคานะครับ skin tone ดีถ่าย portrait ตัดขอบดีนะครับก็ถือว่าค่อนข้างกว้างแล้วก็ค่อนข้างโอเคมุมไม่ได้แบบแคบมากแล้วก็ไม่ได้แบบกว้างมากจัดว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆการถ่ายวิดีโอตัวนี้นะครับวิดีโอถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่1080แบบ30 เฟรมด้วยเช่นเดียวกันสำหรับกล้องหน้านะครับแต่ว่าการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยผมแอบเสียดายนิดนึงก็คือมันไม่มีการปรับโหมด Beauty มาให้นะครับเวลาที่เราจะถ่ายวิดีโอนะใครที่เล่น TikTok อยู่นะครับแนะนำไปใช้เอฟเฟกต์ของ TikTok ดีกว่านะครับซึ่งไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เพื่อนๆยังใช้ พวกฟีเจอร์การใช้งานกล้องของ smartphone ของเพื่อนๆหรือเปล่าหรือว่าแอบไปใช้แบบฟิลเตอร์ของ TikTok กันแล้วนะครับซึ่งในรุ่นนี้แอบเสียดายก็คือตอนที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะไม่มีโหมด Beauty มาให้นะครับทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะฮะเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับการรีวิวเจ้า poco M5 นะครับถือว่าเป็น smartphone ที่ดีอีกหนึ่งรุ่นต้องพูดว่าดีอีกหนึ่งรุ่นที่ คุ้มมากๆรอบนี้นะครับสเปคจัดเต็มได้แบตเยอะนะดีไซน์สวยนะครับหน้าจอ Full HD 90 Hz บ้าไปแล้วขายในราคา 5,000 นะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะแนน 300,000 กว่าคะแนนนะครับใครที่เล่นเกมใครที่เน้นใช้งานใครที่หามือถือแบตเยอะๆจบครบในการใช้งานของเพื่อนๆแน่นอนแต่สิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ก็มีไม่กี่เรื่องนะครับเรื่องแรกคืออยากให้มันมีกล้องมุมกว้างมาให้เรื่องที่2คือตัวนี้ไม่มีไมค์ตัดเสียงมาให้นะครับเรื่องที่3คือการถ่ายวิดีโอตัวนี้จะไม่รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ 1080 60 เฟรมแล้วก็ตอนนี้เราถ่ายวิดีโอจะไม่สามารถเปิดโหมด Beauty ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับแล้วก็เรื่องต่อมาคือเรื่องของลำโพงนะครับตัวนี้มาพร้อมกับลำโพงตัวเดียวแอบเสียดายเกือบสุดแล้วนะครับหวังว่าในคลิปนี้ที่เอามาฝากก็คงจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็แน่นอนนะฮะราคาวางจำหน่ายอยู่ณตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ 5,499 บาทจากราคาปกติ 5,999 บาทสิ่งที่เพื่อนจะได้ก็คือเพื่อนๆจะได้หูฟังด้วยนะโปรโมชั่นก็ตั้งแต่วันที่ 7 จนถึงวันที่ 9 กันยาที่ถึงนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ Shopee ได้เลยนะจ๊ะมีขายแค่ช่องทางเดียวนะจ๊ะเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์ใครใช้ฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องTechHangoutของเราก่อนใครครับคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะสวัสดีครับจุ๊บๆ